สวัสดีค่ะมาพบกับแม่ปุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นแม่ปุ๋ยกิจกรรมเด็กนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นฟองสบู่นะคะ ตีแล้วก็ใส่ <laughs> มือเปื้อนหมดเลยลืมใส่ถุงมือนะคะ ให้ยิ้มแย้มเล่นเลยนะคะเออตักเล่นเลยค่ะ
ดูดูหน้าตาเพิ่งตื่น อ่ะเร็วหนึ่งย้ำนะ
ตักเล่นเลยค่ะ
โอ้โหทำไมมันใหญ่งั้นน่ะ
โอ้ แย้มคะถ้ามันถ้ามันปนกันแล้วหนูแย้มมันร้องไห้ไม่ได้นะคะหนูแย้มไม่เล่นเองนะคะ โอ้โห โอ้หนูยิ้ม
จะจับ
โอ้สวยมากเลย
จะจับได้ จับได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้เลย โอ้โหสวยมากเลยค่ะตอนนี้เป็นเรนโบว์แล้ว อู้อู้
สีเริ่มเป็นอันนี้แล้วนะ
เริ่มก็เริ่มไปเลยนะตีตีใหม่ไม่ได้แล้ว ก็ถึงบอกให้หนูแย้มรีบๆเล่นไงคะลูก
โอ้โหหนูแย้มมาโชว์ดูสิมันมันใหญ่อย่างเงี้ย เหมือนอันนั้นเลยไอ้อะไรนะ
ใสไหม
เออ
มีสายไหม
โห มันเริ่มเป็นสีอะไรละ
คุณแม่อยากเล่น นี่ตักอันเล็กได้นะ ทำไหม โอ้เป็นกลายเป็นอะไรเนี่ย ไอศกรีม มา ยิ้มนะ ยิ้มจับไว้
มันเปื้อน
นี่ค่ะจับไว้ เดี๋ยวใหม่อ่ะ
มือเปื้อนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะก็เมื่อกี้พี่ไปจับมันให้อ่ะ ตักเลยค่ะ
ไม่เอาจะเช็ด แย้มทำอะไรอ่ะ
ตักขึ้นมาอย่างนี้สิก็อย่างนี้ดิ ต่อไป อันชิ้นอื่น ตักเลยค่ะ
นี่ ก็ดีอยากให้มันเป็นทีเล็กๆค่ะ
มันดุงดุยดุงดุยด้วย เอาเป็นชิ้น ดูดิ อุ้ย อู้ อู้ไม่หลุดด้วยนะ ไม่ตก ตกมา ว้าว เดี๋ยวแม่จะตักอีกรอบนึงนะ แปะนะ แซม อู้ใช้นั่นสิ ใช้ไม้ดิ ไหนแม่ตี
ไม่ชอบตามเพื่อนตลอดเลย
อะไรลูก เป่าเป็นลูกโป่งได้ไหม
นี่ อู้ เปื้อนหมดเลย นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลองมันไหลลงมา อือ
อยากมี
อือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ตักให้กันนะ คนละอันนะ คนละอันเลยนะ หนึ่ง สอง โอ้ โอ้
ไม่ถึง
มาแล้วเมื่อกี้ใครแปะล่ะคะ ใครใครใครตีตีมัน อ่ะ เริ่มเลย โอ้โห กระจัดกระจายหมดเปื้อนหมดแล้วตอนนี้ สี สีปนกันหมด
กลายเป็นสีเหลือง
ใช่ใช่โอ้ดูสิ ตรงนี้สวยมากเลย
ไหน เฮ้ยมันเป็นสีรุ้ง เอาตีตรงขอบมา อืม
โอ้สวยมาก
เดี๋ยวจะทำเป็นหิมะ
อืม
ทำเป็นหิมะ
โอ้อายิ้มทำไหมเอาอันใหญ่ อันใหญ่มันจะไม่ได้เปื้อนมือ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะคะ ง่ายๆเนาะ แค่ตีฟอง ตีฟองสบู่นะคะ สบู่เหลวในน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยเลยนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไป เป็นสีเป็นสีลงไปนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ